สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง K-Nan Night กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้งาน Website SlideShare นะคะ Website SlideShare คืออะไร ตัว Website SlideShare นะคะ ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการทางด้านการฝากไฟล์ ประเภทงานนำเสนอ อย่างเช่น ในรูปแบบของไฟล์งานที่มีสกุลของ PDF หรือว่า PPT นะคะ และยังสามารถฝากไฟล์ประเภทวิดีโอเป็นแบบ MP4 ได้ด้วยนะคะ และนอกจากการบริการให้ฝากไฟล์แล้ว ผู้ใช้งานยังสามารถที่จะสืบค้นหรือค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับงานที่เราสนใจได้จากงานที่ผู้ใช้งานท่านอื่นๆ ได้แชร์งานลงในเว็บไซต์แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันจะมาสอนทุกๆท่านในการค้นหาไฟล์งานใน SlideShare กันค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่ Google Search ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่ Google Search แล้ว เราก็คลิกไปที่แท็บค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า SlideShare ค่ะ เมื่อขึ้นมาแล้วเราก็เลือกไปที่ www.slideshare.net นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าเว็บไซต์หลักของ SlideShare นะคะ ซึ่งผู้ใช้งานจะต้องทำการลงทะเบียนเป็นสมาชิกก่อน และก็ค่อยมาล็อกอินก่อนการใช้งานนะคะ หลังจากที่ล็อกอินแล้วก็จะสามารถเข้าใช้งานได้เป็นปกตินะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นงานต่างๆที่ถูกอัปโหลดไว้นะคะ อันนี้เป็นงานใหม่ที่เพิ่งอัปโหลดนะคะ เป็น top ของ SlideShare ที่มีคนชมมากที่สุดจะขึ้นเป็นตรงนี้นะคะ นี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าที่เราได้ผ่านการล็อกอินแล้วนะคะ หากเราล็อกอินแล้วก็จะเปิดมาเป็นหน้านี้นะคะ ซึ่งก่อนจะไปใช้งานเรามารู้จักแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับแท็บเมนูต่างๆนะคะ ใน SlideShare ตัวนี้จะเป็นบัญชีของผู้ใช้งานนะคะ จะมีชื่อแล้วก็สถาบันการศึกษาที่เราได้กรอกข้อมูลตอนที่เราลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นการส่งข้อความนะคะ สามารถส่งข้อความได้ ส่งรูปภาพ ส่งแนบไฟล์ เป็นกิฟต์เป็นสติกเกอร์อีโมจิได้นะคะ มาถึงแท็บเมนูด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแท็บในการค้นหางานต่างๆ ที่เราอยากค้นหาเพิ่มเติมนะคะ สามารถค้นหาได้ตรงนี้เลย ตัวนี้เป็นปุ่ม Home นะคะ ปุ่ม Home ก็คือหน้าหลักของเว็บไซต์ นี่ ตัวนี้จะเป็นฟีเจอร์ที่ทำการอัปเดตงานต่างๆที่เกิดขึ้นใน SlideShare นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดงานใหม่หรือมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้น ก็จะเกิดขึ้นที่หน้าฟีเจอร์นี้นะคะ เนี่ย ตัวนี้คือการเชื่อมต่อของเรานะคะ นี่ My Network นี่ เราสามารถจัดการการเชื่อมต่อของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อรายชื่อการติดต่อ สามารถดูบุคคลที่เราติดตามอยู่กลุ่มแล้วก็เพจนะคะตัวนี้เป็นเกี่ยวกับงานนะคะ ส่วนมากที่จะอยู่ในนี้ก็คือจะเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับงานต่างๆ Messaging ตัวนี้จะเป็นการส่งข้อความนะคะ Notification นะคะ ตัวนี้เป็นการแจ้งเตือนต่างๆที่เกิดขึ้นกับบัญชีของเรานะคะตัวนี้จะเป็นหน้าโปรไฟล์หลักของเรานะคะ เราสามารถตั้งค่า แล้วก็จัดการต่างๆในโปรไฟล์ของเราได้ในตัวนี้นะคะ นี่ มาถึงปุ่มเมนู Work นะคะ ปุ่มเมนู Work จะเป็นการแบ่งแนวความรู้ แบ่งเนื้อหา แบ่งอะไรต่างๆในนี้นะคะ และหากเราต้องการที่จะศึกษาแล้วก็ค้นคว้าความรู้เราก็ต้องคลิกมาที่ปุ่ม Work นะคะเราจะเริ่มการค้นหาแล้วนะคะ เราก็คลิกมาที่ปุ่ม Work ค่ะ แล้วเลือกไปที่ Learning คือการเรียนรู้นะคะเมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการแนะนำสิ่งที่เราสนใจมันจะขึ้นมานะคะ โดยจะอิงจากประวัติการศึกษาของเราที่เคยศึกษามาก่อนหน้านี้ นี่เห็นไหมคะ ตัวนี้คือเป็นงานที่เพิ่งอัปเดตใหม่ นี่นะคะ 54 นาทีที่แล้ว Social Media Marketing ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการตลาด การวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน ตัวนี้ที่ยังเป็นเทรนแล้วก็เป็น เป็นที่สนใจของทุกๆคนนะคะ ตัวนี้จะเป็นประวัติการค้นหาที่เราเพิ่งค้นหาไปนะคะมาถึงเนื้อหาที่เราจะค้นคว้าก็คือ เรากดไปที่ browse นะคะ นี่ ตัวนี้จะแบ่งเกณฑ์ความรู้ออกเป็น 3 หมวดหลักๆนะคะ ก็คือหมวด business ก็คือในหมวดของธุรกิจ แล้วก็หมวด creative คือการออกแบบ หมวดที่ 3 คือเทคโนโลยี แล้วก็คือหมวดของเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับอะไรเราก็ต้องเลือกไปตามหมวดนะคะ แต่ก่อนจะไปศึกษาเราก็ต้องมาดูว่าแต่ละหมวดนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ Business ใน subject ยกตัวอย่างเช่น เนื้อหาก็จะเกี่ยวกับการบริการลูกค้า การเงิน การบัญชี การจัดการทรัพยากรบุคคลนะคะ การตลาด การจัดการโครงการ การขายนะคะ ธุรกิจ SME หรือว่าเป็นธุรกิจเจ้าของคนเดียวนะคะ ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ก็คือเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่เอื้ออำนวยต่อการใช้งานทางด้านธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Excel Microsoft 365 Microsoft Office Microsoft PowerPoint นะคะ อันนี้ตัว Learning Path นะคะ ก็คือจะเป็นแนวความรู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าแนวความรู้เพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ Creative นะคะ ทางด้านวิชาก็จะยกตัวอย่างเช่น การจัดทำแอนิเมชัน เสียงแล้วก็เพลง การออกแบบกราฟิก การถ่ายภาพ อันนี้ผลิตภัณฑ์แล้วก็การผลิตนะคะ มาถึงตัวซอฟต์แวร์ที่เอื้ออำนวยต่อการออกแบบนะคะ อย่างเช่น ซอฟต์แวร์ AutoCAD Blender HTML InDesign Lightroom นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยในการทำงานในด้านของ Creative ให้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะคะ Learning Path ก็คือจะเป็นแนวความรู้ที่เกี่ยวข้องกันอย่างเช่น การแก้ไขวิดีโอ การออกแบบกราฟิกดีไซน์นะคะ มาถึงตัวเทคโนโลยี เทคโนโลยีในด้านวิชาก็จะเกี่ยวกับเป็นข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ การพัฒนามือถือ การจัดการระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ความปลอดภัย การพัฒนาซอฟต์แวร์ ถ้าเป็นในหมวดของซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการทำงานทางด้านเทคโนโลยีก็จะมีเป็น Excel นะคะ Java JavaScript แล้วก็ Windows Server หากเป็น Learning Path นะคะ ก็อย่างเช่น Become a Data Scientist นะคะ หรือว่าจะเป็น Become a Python Developer นะคะ ตัวนี้จะเป็นแนวความรู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งวันนี้ดิฉันสนใจที่จะค้นหาเกี่ยวกับการออกแบบนะคะ แล้วก็เลือกเป็นการออกแบบแบบเสียงแล้วก็เพลงนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อหาแล้วก็ความรู้ที่เกี่ยวกับเสียงแล้วก็เพลงนะคะ Get the training you need to stay ahead with expert learn course on the audio and music นะคะ ก็คือเรียนรู้ในทักษะที่จำเป็นเกี่ยวกับเสียงแล้วก็เพลงนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิดีโอต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการสอนทำเพลง การใช้งานทางด้านเพลง หรือว่าการจัดทำเพลงต่างๆนะคะ หากเราสนใจเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ นี่ เราก็สามารถพรีวิวดูวิดีโอเบื้องต้นได้
Hello everyone, this is Rick Sharp, and welcome to Ableton Live 10 Essential Training. In this course, we'll go through Ableton Live from the ground up, starting with how to set up your audio and
แต่การใช้งานนะครับ ในบางวิดีโอก็สามารถเข้าชมได้ฟรี แต่บางวิดีโอก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่หากเราเป็นผู้ที่เริ่มต้นใช้งานเราก็สามารถคลิกไปที่ Start My Free Month นะคะ เราก็ต้องล็อกอินผ่านอีเมลที่เราได้ล็อกอินใน SlideShare นะคะวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบแล้วก็สรุปวิธีการใช้งานข้อดีข้อเสียของ SlideShare กันนะคะสำหรับข้อดีของ SlideShare ก็คือ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวก และมีความรู้ที่หลากหลายสาขาวิชา ทำให้ผู้ค้นคว้านี่ได้รับความรู้ในสิ่งที่ตนเองต้องการได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านข้อด้อยของตัว SlideShare นะคะ คือเวอร์ชันในการใช้งานทางด้านภาษานะคะ จะไม่สามารถใช้งานในภาษาไทยได้ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยสะดวกต่อผู้ที่ใช้งานสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าในการใช้งานมันไม่มีภาษาไทยค่ะ หากท่านผู้ใช้งานท่านใดไม่มีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษที่มากพอก็ จะทำให้การใช้งานนั้นไม่ราบรื่น แต่เราก็สามารถแก้ไขได้โดยเรามาเลือกที่ language นะคะ มันก็จะเป็นภาษาไทย
โดย ดิจิทัลบาท S4G สนับสนุนโดย
แต่ถึงอย่างไรเนื้อหาก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันหวังว่าการที่ดิฉันมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้งาน SlideShare หรือว่าการให้คำแนะนำในด้านการค้นหาเนื้อหาที่อยู่ใน SlideShare ดิฉันหวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมและผู้นำไปปฏิบัติ ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยและน้อมรับไว้ไปแก้ไขในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ